สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ Zoomer X นะครับสีขาวเนาะ วันนี้วันที่ห้า มกรานะครับ ปีสองห้าห้าหกนะครับ ไมล์รถอยู่ที่หกกิโลเนาะเพิ่ง เพิ่งซื้อวันนี้เลยนะครับมาติดหน้าร้านเลยนะครับ โอเคนี่ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบการขโมยกันนะครับ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆเนาะแทงรูกุญแจแทงปุ๊บบิดรูกุญแจเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลย ดังนั้น พวกผู้ผลิตเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้นะครับเพื่อไม่ให้โจรใช้เหล็กแหลมๆตอกแต่ตอนนี้ถึงปิดมาโจรก็ไม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจเปิดแล้วก็ ขโมยได้หมดละเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการขโมยผมดูกดล็อกสองครั้งนะครับกดล็อก กดล็อกตึ๊กตึ๊ก ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องเนาะการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละของผมจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยของผมมันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี อันนี้จะไม่ร้องเนาะการขโมยทั่วไปร้องละอ่าฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ไม่ร้องของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป สมสมมติกุญแจผีนะครับแทงเข้าไปปุ๊บบิด สตาร์ทจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด บิดกลับก็ไม่หยุดเนาะจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ ออเดอร์ของเรานี้ กันน้ำขี่รถตากฝนได้เลยเนาะการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับกดล็อกก่อนกดตึ๊ก รถติดเลยนะครับ การขโมยเรากันน้ำเนาะขี่รถตากฝนได้เลยการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้ว เดี๋ยวถ้าจะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ กดสตาร์ทให้ดูอีกรอบนึงครับอืม รถติดเนาะปึ๊บ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคนใช้กุญแจผีแทงเข้าไป บิด แทงไปปุ๊บแล้วเขาขโมยรถเราไปเราลืมล็อกรถ เราเห็นพอดีระยะร้อยเมตรขโมยรถเราไปให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเอง โอเคเราก็ตามแมวรถมาเนาะ ก็ขโมยรถราคาพันสองนะครับรับประกันให้หนึ่งปีจากเว็บกันขโมยรถ .com นะวันนี้วันที่ ห้ามกราคมสองห้าห้าหกเนาะ เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สี่ หก หกนะครับเว็บไซต์ผมเว็บกันขโมยรถ .com พิมพ์ภาษาไทยเลยเนาะหรือ Facebook พิมพ์คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะโอเคครับราคาพันสองครับโอเคครับ สวัสดีครับ